กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ เรียนกับศาสตราจารย์พิเศษกาญจนารัตน์ ลีวิโรจน์ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญ ขออนุญาตนำเสนอเนื้อหาในส่วนที่1เรื่องหลักการสำคัญของเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นกับการคุ้มครองประมุขของรัฐในประเทศไทย ซึ่งส่วนที่1นี้ คณะกรรมาธิการวิสามัญได้เริ่มศึกษาจากหลักทั่วไปของเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น หรือ freedom of expression ที่ถือว่าทุกคนล้วนมีความเสมอภาคและมีสิทธิเท่าเทียมกัน การแสดงออกซึ่งความคิดเห็นหรือการแสดงออกใดๆย่อมกระทำได้โดยปราศจากการครอบงำจากบุคคลอื่น สำหรับในส่วนของประเทศไทยนั้น นับแต่มีรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเมื่อปีพ.ศ. 2475 มีการถ่ายทอดหลักการสำคัญมาเป็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายไปในทิศทางเดียวกันมาเป็นลำดับ แต่จะชัดเจนมากหรือน้อยต่างกันไปปรากฏตามรายงานหน้า 29 หน้า 9 ถึง 29 แผ่นต่อไปนะคะ และเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพสังคมและวัฒนธรรมของไทย ได้มีการนำเอาหลักการสำคัญดังกล่าวมาผสมผสานกับขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีของไทยที่มีมาแต่โบราณเป็นเวลานานหลายร้อยปี แล้วนำมาถ่ายทอดเป็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ โดยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่สะท้อนหลักการสำคัญในเรื่องนี้ ได้แก่มาตรา 25 ที่บัญญัติรับรองและคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของบุคคลไว้ในภาพรวม โดยได้กำหนดเป็นเงื่อนไขสำคัญว่าการใช้สิทธิหรือเสรีภาพนั้นต้องไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ต้องไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และต้องไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบัญญัติในมาตรา 34 ของรัฐธรรมนูญ ที่บัญญัติรับรองและคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นไว้โดยเฉพาะ แต่ก็ได้กำหนดเงื่อนไขบางประการให้สอดคล้องกับมาตรา 25 คือเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐ คุ้มครองประโยชน์ส่วนรวม รวมทั้งคุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น อย่างไรก็ดี เพราะเหตุที่ประเทศไทยมีขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีที่เกี่ยวกับการปกครองสืบทอดมาอย่างยาวนานเป็นเวลาหลายร้อยปี รัฐธรรมนูญจึงได้สะท้อนจารีตประเพณีดังกล่าวโดยการรับรองไว้ในมาตรา 5 วรรค 2 ว่า เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใด ให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สำหรับกฎหมายของไทยที่สะท้อนหลักการสำคัญเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นกับการคุ้มครองประมุขของรัฐนั้น มีปรากฏชัดเจนเป็นรูปธรรมเป็นลำดับมา ตั้งแต่กฎหมายตราสามดวงเมื่อจ.ศ. 1166 หรือพ.ศ.
2347 พระราชกำหนดลักษณะหมิ่นประมาทด้วยการพูดหรือเขียนถ้อยคำเท็จออกโฆษณาการรศ118 หรือพ.ศ. 2441 กฎหมายลักษณะอาญารศ127 หรือพ.ศ. 2450 และประมวลกฎหมายอาญาเมื่อพ.ศ. 2499 ที่ใช้บังคับอยู่มาจนในปัจจุบันนี้ปรากฏตามรายงานหน้า 59-75 โดยกฎหมายดังกล่าวได้แยกลักษณะของความผิดตามกลุ่มของผู้ได้รับผลกระทบ ระหว่างประมุขของรัฐกับบุคคลทั่วไปมาโดยตลอด ส่วนระดับโทษทางอาญาที่กำหนดสำหรับความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรนั้น จะกำหนดโทษหนักเบาต่างกันไปตามยุคสมัย อย่างไรก็ดีแม้จะมีการกระทำความผิดและต้องรับโทษก็ตาม แต่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 ก็ยังมีช่องทางให้รอการกำหนดโทษหรือรอการลงโทษเพื่อให้โอกาสกลับตัวได้ เมื่อพิจารณาเปรียบเทียบองค์ประกอบความผิดระหว่างประมุขของรัฐกับบุคคลทั่วไปตามที่กฎหมายกำหนดแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นกรณีใด การพิจารณาว่าบุคคลใดกระทำความผิดหรือไม่ ก็ต้องพิจารณาองค์ประกอบสำคัญสองด้านด้วยกันคือ องค์ประกอบภายนอก คือเรื่องลักษณะของการกระทำแผ่นต่อไปค่ะ รวมทั้งบุคคลที่กฎหมายมุ่งคุ้มครอง และองค์ประกอบภายในคือเจตนาของผู้กระทำ ที่รู้อยู่แล้วหรือควรจะรู้ได้โดยไม่ยาก ปรากฏตามรายงานหน้า 147 ถึง 158 จากหลักการสำคัญข้างต้น รวมทั้งรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องดังกล่าว ได้มีตัวอย่างจากคำพิพากษาหลายเรื่อง ที่แสดงให้เห็นว่าลักษณะของการกระทำหรือพฤติกรรมของผู้กระทำและเจตนาที่แท้จริงของผู้กระทำ ว่าต้องการให้เกิดผลเช่นนั้นหรือรู้อยู่แล้วหรือคาดหมายได้ว่าจะเกิดผลเช่นนั้น จะเป็นเครื่องชี้ว่าผู้นั้นกระทำความผิดหรือไม่หรือต้องรับโทษหรือไม่ ซึ่งจากตัวอย่างของคำพิพากษานี้ มีทั้งที่พิพากษาว่ามีความผิดต้องรับโทษ หรือมีความผิดแต่ให้รอการลงโทษไว้ภายในเวลาที่กำหนด หรือที่พิพากษาว่าไม่มีความผิด ทั้งนี้โดยศาลจะพิจารณาจากลักษณะของการกระทำ พฤติกรรมของผู้กระทำ รวมทั้งเจตนาที่แท้จริงของผู้กระทำซึ่งดูได้จากพฤติกรรมที่ชี้ให้เห็นว่ารู้อยู่แล้วหรือควรจะรู้แต่ก็ยังทำปรากฏตามรายงานหน้า 128 ถึง 147 อันหนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยที่ 3/2563 2567 เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 โดยมีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องโดยตรงสรุปได้ว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เป็นบทบัญญัติที่สอดคล้องกับการปกครองของไทยในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเหตุที่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่อยู่ในลักษณะหนึ่งความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร เนื่องจากต้องคุ้มครองทั้งความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรและเกียรติยศประมุขของรัฐ จึงสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา 2 ที่บัญญัติว่า ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 112 ที่มีเนื้อหาของร่างกฎหมายที่ต้องการลดทอนการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ลง โดยอาศัยกระบวนการนิติบัญญัติเพื่อสร้างความชอบธรรม และโดยไม่คำนึงถึงหลักการพื้นฐานสำคัญของประเทศไทย ที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงเป็นการขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 6 ที่บัญญัติว่า องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ ซึ่งนอกจากจะขัดหรือแย้งกับมาตรา 6 แล้ว ยังเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 ศาลรัฐธรรมนูญจึงสั่งการประการหนึ่งว่า ไม่ให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วย ท่านประธานที่เคารพ จากหลักทั่วไปดังกล่าวที่ถ่ายทอดมายังรัฐธรรมนูญและกฎหมายของประเทศไทย รวมทั้งแนวคำวินิจฉัยและคำพิพากษาของศาลที่กล่าวมาโดยสรุปข้างต้น เป็นที่มาเหตุผลและหลักการสำคัญที่คณะกรรมาธิการวิสามัญได้นำมาพิจารณาศึกษาและรวบรวมไว้ตามที่ปรากฏในรายงานฉบับนี้ สำหรับในลำดับต่อไปซึ่งเป็นการศึกษาในส่วนที่2เรื่องหลักกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายของต่างประเทศนั้นจะนำเสนอโดยท่านกิติวสีนนท์กรรมาธิการวิสามัญขอบพระคุณค่ะ